สวัสดีค่ะคุณแม่สายสตรองทุกท่าน และผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านที่กำลังติดตาม คุณแม่สายสตรองนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆ และเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือเรื่องของการพักผ่อนค่ะ และเราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมการพักผ่อนจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตที่สมดุล โดยใช้หลักธรรมที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางค่ะ จำได้ไหมคะในตอนที่ สามสิบสี่ เราได้คุยกันถึงวิริยะ หรือความเพียรพยายามที่เป็นพลังขับเคลื่อน ให้เราก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ และเมื่อเราได้ใช้ความเพียรพยายามอย่างเต็มที่แล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การที่เราได้พักผ่อน เพื่อฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของเราให้กลับมามีพลังอีกครั้งค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง เราทุกคนต่างก็ยุ่งอยู่กับภารกิจต่างๆ มากมาย จนบางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลา ไม่มีสิทธิ์ที่จะพักผ่อนเลยใช่ไหมคะ เรามักจะคิดว่าการทำงานหนัก การทุ่มเทให้กับลูก หรือการทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง แต่จริงๆ แล้ว ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการที่เราไม่ยอมหยุดพักค่ะ แต่มาจากการที่เราได้รู้จักที่จะพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ และกลับมามีพลังที่จะสู้ต่อได้เสมอค่ะ การที่เราไม่ยอมหยุดพัก หรือหักโหมตัวเองมากจนเกินไป มันเหมือนกับการที่เรากำลังใช้โทรศัพท์ที่แบตเตอรี่ใกล้จะหมด และยังคงเปิดใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดแบตเตอรี่ก็หมดลง และเครื่องก็ดับไปในที่สุดใช่ไหมคะ ร่างกายของเราก็เช่นกันค่ะ ถ้าเราไม่ยอมพักผ่อน ร่างกายของเราก็อาจจะอ่อนแอลง เจ็บป่วยง่ายขึ้น และในที่สุดก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมได้ค่ะ หลักมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางที่เราเคยคุยกันไปแล้วนั้น สอนให้เราเห็นว่าชีวิตที่สมดุลไม่ได้อยู่ที่การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างสุดโต่งค่ะ แต่คือการที่เราได้หาความพอดีให้กับทุกๆด้านของชีวิต ไม่ตึงจนเกินไป และไม่หย่อนจนเกินไปค่ะ และการพักผ่อนนี้ล่ะค่ะ คือสิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถเดินบนทางสายกลางได้อย่างมั่นคงค่ะ การพักผ่อนคือสิ่งจำเป็นที่จะช่วยฟื้นฟูพลังงานให้กับร่างกายและจิตใจของเราค่ะ จงอย่ามองว่าการพักผ่อนคือความอ่อนแอ แต่จงมองว่ามันคือส่วนสำคัญที่จะช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลและมีความสุขได้อย่างยั่งยืนค่ะ เพราะความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการที่เราไม่ยอมหยุดพัก แต่มาจากการที่เราได้กลับมามีพลังที่จะสู้ต่อได้เสมอค่ะ
เราจะมาเจาะลึกที่หลักการแรกของมัชฌิมาปฏิปทา นั่นคือการไม่ตึงจนเกินไปค่ะ ความตึงในที่นี้คือการที่เราทำงานหนักเกินไป จนไม่มีเวลาพักผ่อน หรือเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป จนรู้สึกกดดันค่ะ ในฐานะแม่สายสตรอง เราทุกคนต่างก็มีหน้าที่มากมายที่ต้องทำใช่ไหมคะ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าตัวเองต้องทำงานให้ดีที่สุด ต้องดูแลลูกให้ดีที่สุด และต้องดูแลบ้านให้สะอาดที่สุด การที่เราพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบตลอดเวลาทำให้เรากดดันตัวเองอย่างแสนสาหัส และบางครั้งก็ทำให้เราเหนื่อยล้า จนแทบจะไม่มีแรงเหลือพอที่จะทำสิ่งต่างๆ ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราลองฝึกที่จะไม่ตึงจนเกินไปดูสิคะ การที่เราไม่ตึงจนเกินไป ไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่รับผิดชอบ หรือปล่อยปละละเลยหน้าที่ของเรานะคะ แต่มันคือการที่เราได้พักผ่อนอย่างมีสติ และยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นในชีวิตบ้างค่ะ ฉันจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันพยายามจะทำให้บ้านสะอาดเอี่ยมอ่องตลอดเวลาค่ะ ทุกครั้งที่ไผ่ลูกชายของฉัน เล่นของเล่น แล้วทำมันกระจัดกระจายไปทั่วห้อง ฉันก็รู้สึกหงุดหงิดและเหนื่อยใจมากๆเลยค่ะ เพราะฉันต้องคอยตามเก็บ และจัดทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางอยู่ตลอดเวลา แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เราปล่อยให้บ้านรกบ้าง การปล่อยให้มีจานกองอยู่ในอ่างบ้าง หรือการปล่อยให้ลูกได้เล่นสนุกจนบ้านเลอะเทอะบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเลยค่ะ บางครั้งการที่เราได้นั่งพักบ้าง ได้ดูทีวีกับลูกบ้าง หรือได้อ่านหนังสือเล่มประโผดสักครู่ ก็เป็นเหมือนการที่เราได้พักผ่อนอย่างมีสติแล้วค่ะ และการที่เราได้พักผ่อนอย่างมีสติ จะช่วยให้เรากลับมามีพลังงานที่จะสู้ต่อได้เสมอค่ะ การพักผ่อนอย่างมีสติ คือการที่เราไม่ตึงจนเกินไปค่ะ จงยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นในชีวิตบ้าง แล้วคุณจะพบว่าคุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ เพราะการพักผ่อนที่แท้จริง คือการที่เราได้ให้ใจของเราได้หยุดพักจากความกดดันต่างๆ ค่ะ เราจะมาเจาะลึกที่หลักการแรกของมัชฌิมาปฏิปทา
เรามาต่อกันที่หลักการที่สองของมัชฌิมาปฏิปทา นั่นก็คือการไม่หย่อนจนเกินไปค่ะ ความหย่อนในที่นี้คือการที่เราปล่อยปละละเลยตัวเอง หรือการพักผ่อนของเราไปจนขาดความรับผิดชอบค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง การพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ใช่ไหมคะ แต่บางครั้งเราก็อาจจะเผลอที่จะพักผ่อนมากจนเกินไป จนขาดความรับผิดชอบในหน้าที่ของเราได้ค่ะ เช่น การนอนหลับมากจนเกินไป การดูทีวีมากจนเกินไป หรือการใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์มากจนเกินไป สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้เราได้พักผ่อนอย่างแท้จริงเลยค่ะ แต่กลับทำให้เราขาดพลังงาน และรู้สึกผิดกับตัวเองในภายหลัง การที่เราจะพักผ่อนอย่างมีคุณภาพได้นั้น เราต้องรู้จักที่จะไม่หย่อนจนเกินไปค่ะ นั่นก็คือการที่เรามีวินัยในการพักผ่อนค่ะ การมีวินัยไม่ได้แปลว่าเราต้องกดดันตัวเองเสมอไปนะคะ แต่มันคือการที่เราได้กำหนดขอบเขต และเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับตัวเอง เพื่อให้เราสามารถใช้เวลาพักผ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่กระทบต่อหน้าที่ที่สำคัญของเราค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆ จากการทำงานค่ะ แล้วก็อยากจะพักผ่อนอย่างเต็มที่ โดยไม่ทำอะไรเลย อยากจะทิ้งทุกอย่างไว้ แล้วนอนหลับไปทั้งวัน แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เรามีวินัยในการพักผ่อนนั้น คือสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราฟื้นฟูพลังงานได้ดีที่สุดค่ะ ฉันเริ่มจากการกำหนดเวลาพักผ่อนในแต่ละวันอย่างชัดเจนค่ะ กำหนดว่าช่วงเวลาไหนที่ฉันจะต้องพักผ่อนอย่างเต็มที่ และช่วงเวลาไหนที่ฉันจะต้องทำงาน หรือดูแลลูก และที่สำคัญที่สุดคือ การที่เรามีความรับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตัวเองค่ะ การที่เรายอมรับผิดเมื่อทำพลาด และแก้ไขมันทันที มันคือการสร้างวินัยและความรับผิดชอบให้กับตัวเองค่ะ การพักผ่อนอย่างมีวินัย คือการที่เราไม่หย่อนจนเกินไปค่ะ จงมีวินัยในการใช้ชีวิต และมีความรับผิดชอบในทุกสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือเรื่องใหญ่ก็ตาม แล้วคุณจะพบว่า เมื่อคุณพักผ่อนอย่างมีคุณภาพแล้ว คุณจะมีพลังงานที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่และมีความสุขค่ะ
ตอนนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการสร้างสมดุลระหว่างงานกับชีวิตค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆสำหรับแม่สายสตรองอย่างเรา และการพักผ่อนนี้แหละค่ะ คือส่วนสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างสมดุลนั้นได้ หลายครั้งที่เรามักจะทุ่มเทให้กับงาน จนไม่มีเวลาพักผ่อน หรือบางครั้งก็ทุ่มเทให้กับการดูแลลูก จนลืมที่จะดูแลตัวเอง การใช้ชีวิตแบบสุดโต่งแบบนี้ทำให้เราเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ และบางครั้งก็ทำให้เราขาดความสุขที่แท้จริงในชีวิตไปค่ะ แต่ถ้าเรามองว่าการพักผ่อนคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ เราก็จะสามารถจัดสรรเวลาให้กับมันได้อย่างเต็มที่ค่ะ เพราะการที่เราได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ จะช่วยให้สมองของเราปลอดโปร่ง มีความคิดสร้างสรรค์ และมีพลังงานที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันทำงานหนักมากๆค่ะ ฉันรู้สึกว่างานของฉันไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เพราะสมองของฉันอ่อนล้า และไม่มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเลยค่ะ แต่เมื่อฉันเริ่มหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการได้นั่งพักเงียบๆ การได้ดูทีวีกับลูก หรือการได้อ่านหนังสือเล่มโปรด ฉันก็พบว่าสมองของฉันปลอดโปร่งมากขึ้น มีไอเดียใหม่ๆเข้ามา และทำให้ฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ การที่เราได้สร้างสมดุลระหว่างงานกับชีวิต ไม่ใช่การที่เราลดความสำคัญของงานนะคะ แต่มันคือการที่เราให้คุณค่ากับทั้งสองสิ่งนี้อย่างเท่าเทียมกัน และเมื่อเราสามารถทำแบบนี้ได้ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและมั่นคงในทุกๆด้านค่ะ การพักผ่อนคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ จงจัดสรรเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองอย่างมีคุณภาพ และมองว่ามันคือการลงทุนในตัวเอง เพราะเมื่อคุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้ว คุณจะมีพลังงานที่จะกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองและครอบครัวได้อย่างแน่นอนค่ะ
เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของการพักผ่อนเมื่อร่างกายต้องการการฟื้นฟูกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจ และนำหลักมัชฌิมาปฏิปทา มาปรับใช้กับการพักผ่อนของเราแล้ว ในตอนนี้เราจะมาสรุปกันว่า การพักผ่อนนั้นคือศิลปะของการใช้ชีวิตที่สมดุลได้อย่างไรค่ะ การพักผ่อนที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การที่เราได้หยุดทำสิ่งต่างๆเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการที่เราได้ให้จิตใจของเราได้หยุดพักจากความกังวล ความเครียด และความกดดันต่างๆค่ะ เมื่อเราได้พักผ่อนอย่างมีคุณภาพแล้ว เราก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีพลังงาน มีความสุข และมีความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆได้เสมอ การพักผ่อนคือศิลปะค่ะ ศิลปะในการที่เราได้จัดสรรเวลาให้กับตัวเอง ได้หาความพอดีให้กับทุกๆด้านของชีวิต และได้เรียนรู้ที่จะรักและดูแลตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข การพักผ่อนที่แท้จริง จึงเป็นเหมือนการที่เราได้ทำบุญกับร่างกายและจิตใจของเราเองค่ะ ฉันเชื่อว่าการที่เราได้นำหลักมัชฌิมาปฏิปทา มาปรับใช้ในการพักผ่อนอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณแม่สายสตรองทุกคน สามารถเป็นแม่ที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดี และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกของเราได้ค่ะ เพราะเมื่อลูกได้เห็นว่า แม่ของเขารักและดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เขาก็จะซึมซับสิ่งดีๆเหล่านั้น และเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพเช่นกัน
การพักผ่อนคือศิลปะของการใช้ชีวิตที่สมดุลค่ะ จงเชื่อมั่นในพลังของการพักผ่อน และนำหลัก มัชฌิมาปฏิปทา มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณแม่สายสตรองทุกท่าน อย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วคุณจะพบว่า คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข สงบ และมั่นคงได้อย่างแท้จริง และเป็นแม่สายสตรองที่มีพลังทั้งกายและใจ พร้อมที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จค่ะ